สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีทีทีทีวีทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่ของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพีครับรายการเราเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายกระบวนการการร้องทุกข์ร้องเรียน หรือในการติดต่อประสานงานหน่วยงานของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอศาลากลางหรือข้าราชการส่วนกลางครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ นะครับมีการตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจา เรื่องราคาวัวตกต่ำไปติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นกระทู้ที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง ครับ กระทู้ถามเรื่องปัญหาราคาโคเนื้อกระบือตกต่ำครับ โดยท่านชัชวาลแพทยาไทยครับ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสำนักรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้มอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้มอบหมายรัฐมนตรีช่วยนะครับ ท่านชัยยาพรหมมาเป็นผู้ตอบกระทู้แทนครับ เนื่องจากกระทู้ถามทั่วไปเนี่ยไม่ได้มีการจำกัดเวลานะครับ แต่ว่าแนวทางที่กระทู้แรกเนี่ยมีความเหมาะสมดีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที รวมทั้งคำถามคำตอบนะครับ แล้วก็ผู้ถามก็มีสิทธิ์ได้สองครั้งนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ตอบนะครับ ขอเชิญท่าน ชัชวาลเลยครับ
ครับกราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ด พรรคไทยสร้างไทย หลายปีที่ผ่านมาครับท่านประธานเนื้อวัว ราคาวัวเนี่ย ของพี่น้องเกษตรกรอยู่หน้าเขียงเนี่ยที่มีขายตามท้องตลาดอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบ ถึงสามร้อยยี่สิบบาท คงตัวอย่างนี้มาตลอดครับท่านประธาน ขณะเดียวกันครับ วัวที่มีชีวิตจากพี่น้องเกษตรกรนี่ก่อนเข้าสู่กระบวนการแปรรูป กลับมีราคาลดลงเกือบทุกปี แต่ก่อนเคยขายตัวหนึ่งอยู่ที่ สามถึงสี่หมื่นท่านประธานครับ ปัจจุบัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ อีกทั้งระยะหลังครับ เกษตรกรต้องแบกรับต้นทุนในการเลี้ยงวัว อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคาราคาขายกลับอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ขาดทุนตั้งแต่มันนอนอยู่ในคอกแล้วครับท่านประธาน ผมจึงอยากให้ท่านประธานได้ทราบถึงปัจจัยปัญหาที่ทำให้ราคาวัวตกต่ำ นะครับซึ่งผมพบอยู่สองส่วนด้วยกันท่านประธานครับ ส่วนแรกครับเป็นปัญหาของการตลาดภายในประเทศ ประเด็นแรกครับเกิดจากการลักลอบการนำเข้าวัว และผลิตภัณฑ์เนื้อวัวจากต่างประเทศที่ผิดกฎหมายครับ มีข่าวออกมาไม่เว้นแต่ละเดือนครับว่ามีการจับกุมผู้กระทำความผิด เพราะต้นทุนวัวที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย ถูกกว่าภายในประเทศมากครับ ยกตัวอย่างวัว ภายในประเทศต้นทุนอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เนี่ย วัวที่ผิดกฎหมายอยู่แค่หมื่นต้นๆครับ หมื่นสอง ถึง หมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ประเด็นที่สองครับ วัวมีชีวิตและผลิตภัณฑ์จากวัวนี่มันล้นตลาดท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมชัยยาพรหมมา ในฐานะสมาในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ตอบคำถามท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติท่านสสชัชวาลแพทยาไทยจากจังหวัดร้อยเอ็ดก่อนที่จะตอบคำถามที่สองผมเรียนให้ท่านมีความมั่นใจและก็ยืนยัน กับท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติตลอดจนพี่น้องประชาชนที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้ว่า ใน อีกไม่กี่วันนี้นะครับภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยกระทรวงเกษตรโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ เราได้ตั้งนะครับโดยคำสั่งของท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่ได้ตั้งที่ได้เซ็นคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายให้ผม ในฐานะที่กำกับดูแลกรมปศุสัตว์นั้นเนี่ย เราจะมีคณะหน่วยเฉพาะกิจคณะกรรมการหน่วยเฉพาะกิจในการปราบปราม เนื้อเถื่อนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อควายนะครับหรือแม้กระทั่ง เนื้อหมูที่ขณะนี้เนี่ย ถูกจับไปที่ท่าเรือแหลมฉบัง เราจะมีการจับ ทำลายภายในสัปดาห์ที่จะถึงนี้